สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรีบุญยทาน ที่ปรึกษาของบริษัท logistics bureau เอเชีย เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหารจัดการ Supply Chain และ Logistics Logistics Bureau Asia มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพ และมีสำนักงานตัวแทนในประเทศสิงคโปร์ เราเป็นบริษัทในเครือของ logistics bureau ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และมีสำนักงานสาขาที่เมืองเมลเบิร์น บริษัทอื่น ๆ ในเครือเดียวกับเรา คือบริษัท Logistics Bureau China ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองปักกิ่ง ประเทศจีน นอกจากนี้เรายังมีบริษัท Benchmarking Success ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญทางด้านการเปรียบเทียบสมรรถนะของ Supply Chain ที่ร่วมงานกับบริษัท Logistics Bureau ทุกสาขาอย่างใกล้ชิด กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา Logistics Bureau เป็นกลุ่มที่ปรึกษาเฉพาะด้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เราดำเนินธุรกิจให้คำปรึกษาเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาหรือปรับปรุง Supply Chain และระบบโลจิสติกส์ เรามีความเชี่ยวชาญครอบคลุมตั้งแต่ส่วนของการจัดซื้อจัดหาสินค้าและวัตถุดิบ ส่วนการผลิต การกระจายสินค้า ไปจนถึงตลาดผู้บริโภค นอกจากนี้แล้ว ความเชี่ยวชาญของเราครอบคลุมตั้งแต่ระดับกลยุทธ์ไปจนถึงระดับปฏิบัติการ เราสามารถช่วยท่านพัฒนายุทธศาสตร์ Supply Chain ตรวจสอบความเหมาะสมของเครือข่ายการกระจายสินค้า ประเมินความเหมาะสมของการจัดจ้างบุคคลภายนอกด้านโลจิสติกส์ ตรวจสอบประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานในส่วนต่างๆ หรือปรับปรุงความเหมาะสมของการใช้งานยานพาหนะสำหรับการขนส่ง เรามีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษากับธุรกิจทุกประเภท นอกจากนี้เรายังมีความตระหนักถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม และปัจจัยเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางโลจิสติกส์ที่อาจส่งผลกระทบต่อโปรเจกต์ในแต่ละประเทศ ที่ปรึกษาอาวุโสและผู้เชี่ยวชาญของเรามากกว่า สี่สิบ ท่าน มีประสบการณ์ในการจัดการโครงการมากกว่า แปดร้อย โครงการ ที่ Logistics Bureau ท่านสามารถวางใจได้ว่าปัญหาของท่านจะถูกแก้ไขโดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง จากสถิติ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าของเราเป็นลูกค้าเก่าที่มีความพอใจในผลงานที่เรานำเสนอ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าที่ได้รับการอ้างอิงจากลูกค้าปัจจุบันหรือลูกค้าเก่า สิ่งนี้ยืนยันถึงความพอใจในผลงานของเราจากลูกค้า และความเอาใจใส่ของเราที่มีต่อลูกค้า หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Logistics Bureau และบริการที่เรานำเสนอ โปรดเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา ท่านจะพบรายละเอียดสำหรับติดต่อเรา และรายละเอียดเกี่ยวกับที่ปรึกษาอาวุโสทุกท่านของ Logistics Bureau ขอบคุณค่ะ
Cut.